สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดเจ้าย่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ สถานที่แห่งนี้นะครับ ในประวัติศาสตร์นั้นเป็นพื้นที่สังหารท้าวศรีสุดาจันทร์และขุนวรวงศาครับ ซึ่งผู้นำในการปราบขุนวรวงศาก็คือขุนพิเรนทรเทพครับ ขุนพิเรนทรเทพคือใครทราบไหมครับ ก็คือพระมหาธรรมราชา พระบิดาของพระนเรศวรครับ สาเหตุที่ทำให้เชื่อว่าวัดเจ้าย่าเป็นจุดที่ดักจับตัวสังหาร เพราะไม่มีจุดแยกของลำคลอง ทำให้การหลบหนีทำได้อย่าง